สวัสดีค่ะ มุมนี้จะเป็นโซนของแคนตัสนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครชอบไม้อวบน้ำเนาะ ประเภทแคนตัสค่ะ ที่งานเกษตรลุ่มน้ำโขงนะคะ นครพนมค่ะ ตัวนี้จะเป็น ต้นละ60 บาทนะคะ 2 ต้น100ค่ะ แคนตัสก็มีนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจเชิญได้นะคะ ราคาก็ น่าฟังอยู่ค่ะ 40 บาท 3 ต้น100สำหรับใครที่ชอบแคนตัสนะคะเพื่อนๆ มีเยอะนะ งานเกษตรลุ่มน้ำโขงนครพนมค่ะ ปีนี้คนเยอะมากเลยค่ะ เนื่องจากเขาไม่ได้จัดงานมาหลายปีเนาะ เนื่องจากปัญหาโควิดค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ก็จัดแล้วค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนแคนตัสนะคะ เยอะเลยค่ะ น้องน่ารักนะคะ ขนขนน้ำหนามเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบไม้อวบน้ำนะคะ ประเภทแคนตัสค่ะ
ของต้นข้าวอยู่นี่ไงลูก ต้นข้าวสีเขียวนี่
เยอะนะคะ
มา แล้วของต้นข้าว ไป
ผู้ช่วยเหรอคะพี่
ใช่ครับ
โอ้ น่ารักค่ะ
โอ้ย ยกขึ้นสิยกขึ้นยกขึ้น แล้วไปร้านแม่เอาที่ซักโทรศัพท์มา
อยู่นครพนมหรือว่ามาจากที่ไหนคะพี่
มาจากสกลนครครับ
อ๋อ
สกลนคร
เนี่ยค่ะเจ้าของร้านค่ะ
ถึงหน้าตาจะโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้นะครับ
ค่ะ
เออ
อันนี้เบอร์โทรใช่ไหมคะ เผื่อมีใคร
ใช่ครับเบอร์โทรครับเบอร์โทร
สนใจติดต่อ โซนนครพนมสกลนครนะคะเพื่อนๆ สนใจแคนตัสนะคะ โทรสอบถามพี่เขาได้นะคะ
ปลูกเองนะครับ
ปลูกเองค่ะ
บอกใครใครก็ไม่เชื่อนะครับ
พี่เขาบอกว่าถึงหน้าตาจะโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้ค่ะ แคนตัสค่ะ ฟาร์มพี่เขาอยู่ที่สกลนครนะคะ เบอร์โทรค่ะ เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่โซนนครพนมสกลนครนะคะ สนใจแคนตัสก็ติดต่อไปได้ค่ะ จากเบอร์นี้นะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ ไม่แพงมาก ราคาย่อมเยาค่ะ ไม่แพงมาก น่ารักนะคะ แคนตัส ไม้อวบน้ำค่ะ
ระวังน้ำหกนะตั้งน้ำไว้มา
180 บาทค่ะ ไม่แพงมากค่ะ เยอะเลยนะคะ ประเภทแคนตัสค่ะ ถ้าใครสนใจเนาะ ที่งานเกษตรลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ อุ้ยกำลังจะออกดอกค่ะพวกนี้ ต้นละ60 บาทนะคะ2ต้น100ค่ะ กำลังจะมีดอกค่ะ ใครสาวกแคนตัสก็เชิญได้ค่ะงานเกษตรลุ่มแม่น้ำโขงนะคะแต่ถ้าว่างาน จบไปแล้วก็ติดต่อพี่เขาได้ในเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนะคะ แคนตัสอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ใครสาวกน้องหนามนะคะเยอะเลยค่ะ มาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ อยู่นครพนมเนี่ยบ่คะหรืออยู่ไสคะ
นครพนมค่ะ
อ๋ออยู่บ้านบัวบ่คะ มี
หน้าร้านอยู่หน้าเกษตรเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ข้างคณะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตหน่อยนะคะ
ค่ะ
หน้าร้านอยู่แถวเกษตรเนี่ยค่ะเพื่อนๆอ๋ออยู่หน้าคณะเกษตรนะคะ
ค่ะ อยู่หน้าคณะเกษตรค่ะ ค่ะเปิดทุกวันพุธนะคะ ตลาดนัดวันพุธ
อ๋อมีตลาดนัดค่ะทุกวันพุธ
ดีใจ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ
มีทั้งอวบทั้งหนามค่ะ
มีทั้งอวบทั้งหนามนะคะ ใครชอบสาวกแคนตัสนะคะเพื่อนๆเชิญได้ค่ะน้องน่ารักมากเลยนะคะน้องหนามค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของร้านก็ใจดีนะคะ
ค่ะ
คุณแม่คนสวยค่ะ
มีแถมด้วยนะคะ
ค่ะมีแถมนะคะ
<laughs>
ตลาดนัดมีอันมื้อใดแน่คะแม่
มีแต่วันพุธค่ะ เฉพาะวันพุธ ตลาดนัดวันพุธ
มีเฉพาะวันพุธอยู่แถวอันอยู่เกษตรนี่ปะคะ
ค่ะ อยู่หน้าคณะเกษตรเลยค่ะ ตรงข้ามกับเรือนจำกลางนครพนม
อ๋อค่ะเพื่อนๆคะวันพุธนะคะมีตลาดนัดนะคะใครสนใจแคนตัสไม้อวบน้ำค่ะมีค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปเอฟไกลแล้วนะคะ
ถูกกว่าในไลฟ์อีกนะคะ บางตัวนะคะ
ใช่ค่ะถูกกว่าไลฟ์ค่ะเพื่อนๆ
สีดา
เราก็ไม่ต้องมาเสียค่าขนส่งเนาะ มาช้อปปิ้งมาอุดหนุนคนบ้านเราค่ะเพื่อนๆ น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
ตัว
ใครเป็นสาวกแคนตัสไม้อวบน้ำค่ะ เชิญได้นะคะงานเกษตรลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าว่างานจบไปแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะงานจบไปแล้วเพื่อนสามารถ มาเลือกชมได้ที่ตลาดนัดนะคะ จะมีทุกวันพุธค่ะตรงข้ามเรือนจำนครพนมอะค่ะ มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเจ้าของร้านใจดีค่ะ
แวะมาดูได้ค่ะ มาคุยกันก็ได้ค่ะ
ค่ะเจ้าของร้านใจดีนะคะแวะมา สอบถามแวะมาดูได้นะคะ เนี่ยค่ะไม้อวบน้ำสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งเนาะ
อันนี้แบบล้างรากนะคะ
อ๋อค่ะเป็นกราฟ
แบบเนี้ยไม้กาบล้างราก
ไม้กราฟล้างรากค่ะ
150 ใหญ่ๆเลย
150 บาท
ค่ะ
ใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียค่าขนส่งไม่ต้องไปเอฟไกลนะคะเพื่อนๆ ที่นครพนมบ้านเรามีนะคะ มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อันนี้ต้นไม้โตที่นครพนมนะคะ ได้กับสภาพอากาศบ้านเรา
เลี้ยงได้สภาพอากาศบ้านเราค่ะ ฟาร์มข้างล่างก็มีนะคะนึกว่ามีแต่ที่โต๊ะค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับเด็กหอค่ะ ต้นเล็กๆ ปลูกแก้เหงาค่ะ เยอะเลยนะคะ นึกว่ามีแต่ข้างบนโต๊ะค่ะ ข้างล่างก็มีค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนะคะ ไม้อวบน้ำค่ะ สาวกแคนตัสนะคะ
ใหญ่มาก
เจอกันได้ค่ะ ที่ งานเกษตรลุ่มน้ำโขงค่ะ หรือว่าตลาดนัดนะคะ หน้าเรือนจำค่ะเพื่อนๆ ทุกวันพุธนะคะ แม่ค้าใจดีค่ะ เจ้าของฟาร์มใจดีค่ะ ต่อรองได้ซื้อเยอะมีแถมค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มีหลายร้านเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ เด็กหอค่ะกำลังเหมาะค่ะ เหงาๆ เลี้ยงอยู่บ้าน อยู่หอพัก น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ prop นะคะ
ฝากร้านเป็นญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ร้านอยู่ที่ไหนคะพี่
ร้านเดียวกันติดกัน
อ๋อ ร้านเดียวกันติดกันหุ้นส่วนกันค่ะ
ส่วนกัน ที่ตลาดค่ะ
จัดงานทุกวันที่ตลาดนัดวันพุธเหมือนกันนะคะ
ตลาดนัด
prop เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ อุปกรณ์แต่งบ้านนะคะ แต่งสวนค่ะ ไม่ต้องเสียค่าขนส่ง ไม่ต้องเสียค่าเอฟไกลนะคะเพื่อนๆ นครพนมบ้านเรามีค่ะ เจ้าของร้านคนสวยนะคะ ใจดีค่ะกับคุณแม่ค่ะ อันนี้ฝากร้านด้วยนะคะ ไม่ต้องไปช้อปปิ้งไกลเสียค่าขนส่งค่ะเพื่อนๆ นครพนมมีนะคะ prop แต่งบ้านแต่งสวนแบบน่ารักทั้งนั้นเลย
ที่ร้านมีอีกเยอะ
พี่เขาบอกว่าที่ร้านมีอีกเยอะนะคะ
ค่ะขายกระถาง
งานกระถางค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบราคาย่อมเยานะคะ นี่เป็นต้นพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ สาวกแคนตัสนะคะ ร้านค่ะ เนี่ยค่ะ ช่องทางนะคะ อันนี้เป็นของแต่งสวนค่ะเพื่อนๆ น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราถ่ายให้ดู